พี่ใหม่จ๋าครั้งแรกพี่ใหม่เป็นคนหนึ่งที่ชอบน้ำหอมรู้จักกับคุณนายใหม่มาตั้ง
จ๋า ค่ะ
ใช่ใช่
นานแล้วล่ะ
อ่า
คุณนายใหม่เป็นคนที่ชอบน้ำหอม
ค่ะ
แต่อยู่ดีๆพี่ใหม่อยู่ดีลองใช้มาดามฟินแล้วความเปลี่ยนแปลงมันคืออะไรฮะ
เพราะพี่ใหม่เชื่อว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมมันไม่ได้
จริงค่ะ
คุณต้องสวยทั้งภายในและภายนอกที่สำคัญพอเดินมาปุ๊บโอ้โหตราตรึงไม่ได้สวยเยอะแต่มีอะไรสะกดทำให้ไปไหนไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าซื้อขวดดำและฟ้าเราแถมนะคะขวดสีส้มเลย
อืม แบบนี้ค่ะ
ขอบอกสรรพคุณขอบอกเลยนะคะอันนี้สีฟ้านะคะฉีดปุ๊บกลิ่นจะแบบเท่คูลแบบว่าเหมือนเราเป็น
ได้ครับพี่ใหม่
เนาะ
นักกีฬาทีมชาติประมาณนั้นส่วนสีดำนะคะทั้ง
นี่
Grab ทั้งแท็กซี่ Uber สู้ไม่ได้เพราะเซ็กซี่อันนี้เซ็กซี่จริง
จริง
จริง
เซ็กซี่จริง
เวลาฉันไปไหนมาฉันพกสีดำตลอดนี่
และเขาก็จะแถมสีส้มซึ่งปุ๊บชุดนักศึกษามาเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้ต้องฉีด
เป็นกลิ่นนักเรียนเอาอาชีพเธอลูกโอ้โหนักศึกษา
อันนี้ต้องฉีดอันนี้
เหรอ
ครูนะคะแล้ววันนี้เหนือสิ่งอื่นใดนะคะคุณซื้อ2ฟ้าและดำแถมสีส้มชุดนักศึกษา
ครับ
and this one
ถามจริงๆต้องถามในฐานะเจ้าของก่อนว่าไอ้มาดามฟินที่คุณทำมาแรกๆ3กลิ่นเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เวลาคุณเลือกกลิ่นคุณเลือกจากอะไร
เลือกจากความชอบของตัวเองตัวเราเอง
อ่ะอย่างฟิน in Black นี่มันคือยังไง
จริงๆทำมาคือเน้นให้คนแบบต้องการให้เซ็กซี่เลยค่ะพอฉีดปุ๊บเซ็กซี่เลย
ไหนๆวันนี้เรามาตามคชาพาไปดูมาดูเรื่องครุฑกัน
ค่ะ ใช่
บางคนก็อยากเฮ้ยอยากจะได้ครุฑไว้บูชาอยากจะได้ครุฑไว้บูชาวันนี้เราได้มาส่วนนิดเดียวนะฮะจริงๆ
อืม นิดเดียวจริงๆค่ะ
เอาง่ายๆวันนี้คุณสั่งน้ำหอมมาดามฟินนะครับอย่างที่บอกว่า
ค่ะหนึ่งชุด
ได้น้ำหอมเนี่ย3ขวด
สามขวด
มีฟินาเล่ฟิน in Black แล้วก็นี่คือฟินิช3ขวดนี้
อ่ะ
แล้วก็โลชั่นน้ำหอมมาดามฟินฟิน in Love กับฟิน
ค่ะ
in Black อีกอย่างละหนึ่ง
แบบนี้
300 ออเดอร์แรกนะครับเราขอมอบไม่รู้คือท่านก็ให้มาได้แค่300
อืม
องค์นั่นแหละ
ใช่
เออ
ไลน์ add เข้ามาฟิน in Black ฟินาเล่แล้วก็ฟินิช3ขวดนี้นะครับปกติเนี่ย2ขวดมันเกือบ
แล้วก็ฟินิก
3,000 อยู่แล้วแต่นี่เราให้3ขวดแล้วเราก็ให้โลชั่นน้ำหอมมาดาม
ใช่ แถมโลชั่นอีกสองหลอด
อีกสองหลอด
ฟินคือฟิน in Love ฟิน in Black แล้วเราขอมอบ
ค่ะ อืม
ชุดของหลวงพ่อวรารุ่นนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปให้คุณอีก1องค์300ท่านแรก
ใช่ค่ะ
add ไลน์ FIN Fin 56หรือ 020300033
Madame Fin ไปออกรายการที่ไหนเราไม่เคยมีแบบนี้ไปแถมให้นะคะอันนี้คือเฉพาะรายการพี่มดเลยใช่ค่ะ
เพราะเราเพิ่งไปเจอหลวงพ่อวรามาเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าจะเก็บไว้ทำไม
อืม
เราเก็บไว้เราไม่ได้ขายพระ
ใช่ค่ะ
เราก็ขอแจกแฟนตามกระชาพาไปดูแล้วกันนะฮะ
อืม
น้ำหอมตัวนี้ทรายทำมานานแค่ไหนละ
ทำมา6 ปีแล้วค่ะ
ปี
แต่ว่าเพิ่งมาอยู่ในทีวีประมาณ2 ปีค่ะคือตอนแรกคืออยู่ในออนไลน์มาตลอดใช่
ครับผม อืม
ฮะ
ธรรมะคือส่งเสริมในเรื่องของความรักเรื่องอารมณ์ความรู้สึกก็ช่วยได้
ฮะ
พี่ใหม่ไอ้มาดามฟินมันแตกต่างจากน้ำหอมทั่วไปคือบอกพี่รู้ตอนที่เล่นคอนเสิร์ตเนี่ยแหละ
ค่ะ
อ่า
เขาบอกรู้เลยว่ายิ่งโดนเหงื่อมันยิ่งหอม
ใช่คือแต่ละคนก็จะแตกต่างกันแต่ว่าขณะเดียวกันเราเคยซื้อของ
ครับ
counter brand แพงๆมาแล้ว
ครับ
ราคาซึ่งสูงมากๆเนี่ยเราใช้มาแล้วแทบทุกยี่ห้อ
ครับ
แต่ปรากฏว่าบางทีพอเราเหงื่อออกก็ดีหรือบางทีฉีดไปในระดับหนึ่งก็ดีอ้าวมันจาง
ครับ อืมอ๋อ
แต่อันนี้ของเขาเล่นเสร็จพี่ลืมไปแล้วว่าพี่ฉีดมาเพราะพี่ฉีดก่อนขึ้นเด็กเข้ามาอยู่ใกล้ๆเล่นเป็นชั่วโมงกว่าแล้วอะน้องบอกน้องพี่ฉีดอะไรอะหอมจังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะ
อืม ครับ
เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ อ้าวเออเว้ยทำไมนึกว่าเราจะแบบมีแบบคนเราเหงื่อออกมันจะมาหอมได้ไงอะไรเงี้ยแต่พอปรากฏว่าเรื่องแปลกของเขาคือเขาติดทนนานมากเป็น3เท่า
ใช่ครับพี่ใหม่
ใช่ค่ะ
ฮะ
นั่นคือข้อแรกแล้วข้อ2ก็คือพอมันผสมกับเหงื่อของเรา
มันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวเรา
ใช่กลิ่นเฉพาะตัวเลยค่ะ
มันก็เป็นกลิ่นเฉพาะตัวเรา เรียกว่าพอน้องแจ็คสูบก็จะเป็นกลิ่นของเขา
นี่นะฮะพี่แล้วตัวพี่ใหม่ชอบกลิ่นไหนที่สุดขอลองฉีดให้ดูหน่อยได้ไหม
จริงๆอ่ะไอ้เรื่องแท็กซี่พี่ไม่ค่อยขึ้นหรอกชอบความสดใสและกลิ่นเท่ๆฉีดได้หมดนะบางทีฉีดอย่างนี้แล้วก็เดินผ่านไม่ไรหรอ
นี่
และแน่นอนอย่างไหนก็ไหนๆเพราะว่าเราไปทำบุญกันมาวันนี้เราได้พญาครุฑของหลวงพ่อวราจากมือมาเลยเนี่ย
ใช่ ค่ะ ใช่
ครับผม
เราขอมอบให้คนที่ดูทางรายการของเราคนที่สั่งซื้อน้ำหอมแล้วกันนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
300 เซตแรกขอแค่300 เซตแรกนะฮะ
จะได้
เราขอให้1องค์
ฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้จากกุฏิท่านเลยเนาะ
อืมคืออ้อนแล้ว
ใช่
เราขอให้1
ตัวท่าน
อ้อนอีก
องค์
เลยอ่ะ
อ้อนแล้วอ้อนอีกค่ะ
นะครับ @finfin56 เราขอทางไลน์แอด
ค่ะ
150 เราขอทางเบอร์โทรอีก 150 020300033 หรือ
ค่ะแล้วก็เบอร์โทร ค่ะ
@fin56
โอเค
นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรากินกันต่อกันเลยดีกว่า
ได้ค่ะ
ครับผม